สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมา แบ่งปันการพับชายเสื้อเชิ้ตแบบนี้นะครับ ชายเสื้อเชิ้ตแบบนี้ช่างมือเก่าก็สามารถม้วนพับเย็บได้เลยนะครับ แต่ช่างมือใหม่ผมมีวิธีใหม่ที่ง่ายกว่านะครับ ไม่ทำให้ชายบิดนะครับ ครับคือเราก็พับเย็บไปรอบหนึ่งก่อนนะครับ ตะเข็บที่เย็บก็จะอยู่ประมาณ 1/16 นะครับก็คือ 1 ร่องตีนผีนะครับ แทบจะติดริมขอบผ้าเลยนะครับ การพับเย็บ2รอบแบบนี้นะครับจะทำให้ริมเรียบสวยนะครับ ไม่บิดนะครับ ครับเราสามารถทำได้ทั้ง ช่างมือใหม่หรือคนที่ไม่เคยเย็บเลยก็สามารถทำได้นะครับ ขอให้เย็บแล้วเท่ากันตลอดแนวก็ถือว่าโอเคนะครับ ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ ครับทำการเย็บ 1/16 ตลอดแนวนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาพับเย็บอีกรอบหนึ่งนะครับ งานก็จะออกมาสวยนะครับขอบไม่บิดเลยนะครับ ขออภัยนะครับ ชายเสื้อไม่บิดเลยนะครับ การที่เราเย็บชายเสื้อแล้วชายเสื้อบิดนะครับ งานก็จะไม่ค่อยสวยนะครับถึงแม้จะไปรีดแล้วก็ยังไม่สวยอยู่ดีนะครับ แต่ถ้าเป็นช่างมือเก่าสามารถที่จะ ทำได้เลยนะครับ สามารถที่จะม้วนเย็บได้ในรอบเดียวนะครับ แต่ตัวนี้ผมแชร์ให้กับช่างมือใหม่นะครับที่ยังไม่เคย พับเย็บ เสื้อเชิ้ตนะครับ ครับเราก็พับเย็บไปจนสุดเลยนะครับ ครับเราก็พับเย็บไปครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ ประมาณ 1/4 ก็ได้นะครับหรือใหญ่กว่า 1/4 นิดหน่อยก็ได้นะครับ ทำการพับเย็บไปก่อน รอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาเย็บอีกรอบหนึ่งก็จะสวยงามนะครับ ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับไมค์เสียนะครับ ครับเสียงค่อนข้างดังนิดนึงนะครับ ครับต่อไปเราก็มาเย็บรอบ2นะครับตะเข็บที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ1ร่องตีนผีนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาพับ รอบที่2นะครับประมาณตีนผี กว่าๆนิดนึงนะครับตัดที่ได้ให้เรียบร้อยก่อนจะเย็บนะครับ ครับทำการเย็บ รอบที่2นะครับโดยที่เราเย็บประมาณ1ตีนผีนะครับหรือเย็บลงรอยเดิมของ ผ้าที่เราเย็บลงรอยเย็บเดิมเลยนะครับก็งานก็จะสวยอีกแบบนะครับ ครับเย็บลงรอยเดิมเลยนะครับ งานก็จะสวยไปอีกแบบนะครับ ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ ช่วงนี้ภูมิแพ้ขึ้นนะครับ ครับเราก็เย็บมาเรื่อยๆเลยนะครับ เย็บไปจนสุดนะครับ การเย็บงานแบบนี้นะครับ จะสวยไม่สวยก็อยู่ที่การพับนะครับ การพับและการเย็บให้ลงรอยเดิมนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ จุดสำคัญก็คืออย่าให้รอยพับของผ้าเลยออกมาด้านนอก สาบกระดุมนะครับ ซึ่งถ้าผ้าเลยออกมางานจะไม่สวยเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องดันผ้าให้ผลุบเข้าไปในสาบกระดุมนะครับ อย่าให้โผล่ออกมานะครับ ถ้าโผล่ออกมางานไม่สวยทันทีนะครับ ครับงานออกมาก็สวยงามนะครับ แบบนี้นะครับ ก่อนที่จะส่งลูกค้าควรจะรีดชายให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ถึงจะส่งลูกค้าได้นะครับ ครับงานที่เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะครับ ตะเข็บก็จะเสมอกันตลอดแนวนะครับ วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ